สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับก็วันนี้พามาดูรถราคาหลักหมื่นนะเอาไว้กันแดดกันฝนนะครับราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แน่นอนนะอยู่ข้างหลังผมนะเป็นรถเก๋งนะครับ ก็ไปเพื่อไม่เสียเวลาเนาะไปดูใกล้ๆกันเลยดีกว่าเนาะรถราคาหลักหมื่นเป็นยังไงนะครับ มาเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับ ก็คันนี้รถอ๋อป้ายทะเบียนกบ หกหกสามเจ็ดนะครับ นี่นะหกหกสามเจ็ดจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อ่าเป็นมิตซูบิชิแชมป์นะครับภาษีสองห้าหกเจ็ดนะครับคันนี้ อืมภาษีสองห้าหกเจ็ดนะครับ เย็น วันที่สองพฤษภาคมสองห้าสามเจ็ดนะเป็นรถปีสามเจ็ดนะครับสีแดงนะครับสีตรงเล่มนะครับ เครื่องพันสามนะครับคันนี้ อ่าเป็นมิตซูบิชิแชมป์นะครับเบนซินนะครับ ไม่ติดแก๊สนะ โอเคมาเดี๋ยวมาดูรอบคันกันดีกว่า รถราคาหลักหมื่นสภาพแบบไหนใช้ได้ไหมขับได้ไหมนะครับ อืมแต่ก็ต้องว่าไปตามตรงนะครับสีอาจจะไม่สวย นะก็คือผมจะถ่ายให้เห็นกันแบบจ่าๆเนาะ ครับก็รถราคาหลักหมื่นนะครับก็ว่าตามตรงนะ อืมรอบคันก็จะประมาณเนี้ยนะสีไม่ค่อยสวยแต่ผมอยากจะลองขับแล้วว่ามันเป็นจะขับได้ไหมครับแบบไหนเนาะ อืม ก็ภาษีเพิ่งต่อมานะครับก็ ระบบไฟต่างๆใช้ได้ครบนะครับอันนี้ ใช้งานได้ครบนะครับ อืมภายนอกสีไม่สวยหรอกแต่ว่าไปไปลองขับขี่กันดีกว่าเดี๋ยวผมจะลองขับขี่นะครับแล้วก็ดูเครื่องยนต์แล้วรายละเอียดราคา ตามสเต็ปเนาะ ไปไปไปลองขับขี่กันดีกว่า เปิดกุญแจมานี่นะครับ อืมตามคอนโซลต่างๆ นะครับเบาะ ภาพภายใน เกียร์ธรรมดาเบรกมือใช้ได้อยู่นะ อ่ามีเครื่องเสียงด้วยนะครับ อ๋อนี่มีมีกล้องด้วยนะเนี่ยกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะเนี่ย มาลองสตาร์ท โอ้แอร์เย็นเลย <laughs> เปิดกุญแจมานี่แอร์เย็นเลยทีเดียว เอาติดแล้ว อันนี้ผมติดแล้วนะ โอ้นี่ติดเครื่องแล้วนะครับแล้วก็กล้องก็ทำงานแล้วด้วยนะครับกล้องนะ กล้องทำงานแล้วแอร์เย็น เฮ้ยนี่ติดติดเครื่องแล้วเครื่องนิ่มมากนะ อันนี้ผมติดเครื่อง <laughs> ก่อนที่จะไปขับเดี๋ยวขอดูสภาพภายนอกก่อน นี่ติดเครื่องแล้วนะครับแล้วก็เครื่องมันเงียบมากนะ ดูไม่รู้เลยว่าติดเครื่องแล้วนะครับเครื่องเงียบเงียบ ไม่มีอาการสั่นไม่มีอาการวูบเลยมาไปทดลองขับขี่กันสักหน่อย ไหนๆก็รีวิวแล้วก็ มา เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองแสนหก หมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ไหนก็ต้องถ่ายนะ อ่านี่มีเวลาบอกเครื่องเสียงเครื่องเสียงด้วยนะครับแล้วก็กล้องนี่นะครับ กล้องด้วยนะ โอเคกล้องหน้าหลังไปไปทดลองขับขี่กันดีกว่า ไปครับ ไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าวัดรอบไม่ขึ้นนะ อืมครับเกียร์ธรรมดานะครับ รถเก๋งคลาสสิกนะคันนี้ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มสักนะครับ อืม ก็โอเคครับมีแอร์ด้วยอันนี้ สำหรับใครที่ต้องการรถคลาสสิกนะ โอเคไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับไปครับ สำหรับคันนี้นะครับเจ้าของนะครับเปิดราคาไว้ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่คนไหนสนใจก็สามารถโทรมาต่อรองราคาได้นะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเกาหล่มสักนะครับ อยู่อำเภอหล่มสักนะคันนี้นะก็สามารถโทรมาคุยได้นะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ